เจ้าศักดิ์ไปเทสมานะครับ ขี่ลุยน้ำลุยโคลนนะแล้วก็ ไปทางลูกรังนะครับแล้วก็ขึ้นเนินหน่อยๆสักการะอีกที นี่ก็ได้เหงื่อเหมือนกันครับเนี่ย เริ่มหายใจติดขัด <laughs> ไม่ได้ออกกำลังกาย <laughs>
สวัสดีครับ กลับมาพบกับ The KOP Camper กันอีกครั้งนะครับ ในทริปนี้นะครับจะเป็นทริปพิเศษอีกทริปหนึ่งนะครับผมที่ผมจะแนะนำน้องใหม่อย่างเจ้าศักดิ์นะครับซึ่งเป็น Yamaha PG1 นะครับทริปนี้เนี่ยเราก็จะไปที่บ้านไร่พิกาอีกครั้งหนึ่งนะครับ ไปนอนกลางเต็นท์นะครับ รับบรรยากาศสดชื่นนะครับผมที่จังหวัดกาญจนบุรีนะครับผมพร้อมแล้วไปชมกันเลยครับ สำหรับการเดินทางในทริปนี้นะครับ ผมออกเดินทางช่วงเย็นนะครับ ขับมาเรื่อยๆนะครับผมระหว่างทางก็แวะหาข้าวกินนะครับ สำหรับเจ้าศักดิ์นะครับ ซึ่งเป็น Yamaha PG1 นะครับ ในรุ่นนี้เป็นรุ่นใหม่นะครับ ปี 2025 นะครับผม ซึ่งเป็น Gen 2 ของตัว PG1 ตัวนี้นะครับ ทีนี้ผมก็มาแวะกินข้าวขาหมูนะครับ ที่ตัวอำเภอ อู่ทองนะครับ จังหวัดสุพรรณบุรีนะครับ ซึ่งเป็นทางผ่านนะฮะ ก็อัตราการกินน้ำมันของเจ้าศักดิ์นะครับผม ก็ จะอยู่ที่ประมาณ 50 กิโลเมตรต่อลิตรนะครับ 50-60 กิโลเมตรต่อลิตรนี่แหละครับ ไม่แน่ใจนะครับผม จะใช้น้ำมัน เติมได้ทั้งแก๊สโซฮอล์91 แล้วก็แก๊สโซฮอล์95 นะครับ
95ครับเต็มถัง ใช่ครับ
การเดินทางในช่วงกลางคืนนะครับ ก็ต้องระมัดระวังนะครับ ในเรื่องการขับขี่นะเพราะว่ามันมืดนะครับผมแล้วผมก็แวะซื้อเสบียงก่อนที่จะเข้าไปไร่พี่ก้านะครับ นี่นะครับท่านผู้ชม เราก็ใกล้จะถึงที่พักนะครับ ตรงไร่ของพี่ก้าแล้วนะครับ
อีกประมาณ 22 นาทีครับ เมื่อกี้เราไปแวะซื้อของมานะครับคือมีน้ำนะครับ แล้วก็จะว่าจะซื้อ เบียร์ไปฝากพี่ก้านะครับผมไปนั่ง ดื่มกันคนละกระป๋องนะครับ แล้วก็ซื้อข้าวมานะครับวันนี้ หมาเห่ากันเกลียวเลยครับท่านผู้ชม โอเคครับ เดี๋ยวเราเดินทางกันต่อครับ สู้ๆครับ ใกล้ถึงแล้ว
ในเรื่องระบบไฟของเจ้าศักดิ์นะครับผม ซึ่งเป็น Yamaha PG1 นะครับอันนี้ก็เป็นไฟเดิมๆติดมากับรถนะครับ ผมก็ขับมาเลยนะครับเนี่ยไฟก็จะสว่างไม่ค่อยมากเท่าไหร่นะครับในกลางคืนจะใช้เดินทางในการค่ำคืนเนี่ยเราต้องติดไฟสปอตไลท์เพิ่มนะครับผม
จะใช่ ตรงนี้นะครับ พี่ก้าออกมารับแล้วครับตรงนั้น น่าจะใช่นะพี่ก้าเรา <laughs> พอมาถึงตรงนี้จำทางได้เลย <laughs> มาพี่ก้าขับรถมารับนะครับท่านผู้ชม
เห็นผมจำได้เหรอ
<laughs> ครับ
จำได้เหรอ
เห็นรถเอ๊ะน่าจะใช่นะ <laughs> ครับขับตามพี่ก้าไปนะครับโอ้โห ดีตรงนี้ฝนไม่ตกเนาะ ทางเลยแบบแห้งเลยครับ ถึงที่หมายแล้วผู้ชม อากาศดีเหมือนเคยครับที่นี่ <laughs> เจ้าบ่าวครับ ชื่ออะไรนะเราจำชื่อไม่ได้ที่เราตั้งกันไว้
ดาวเรืองอ่ะ
ดาวเรืองใช่ไหมกับเจ้าบ่าวฮะ จะเป็นตัวผู้กับตัวเมียนะท่านผู้ชมตัวนี้ อันนี้ มันมาสองตัวแล้วใช่ไหม ตอนแรกเราที่มาครั้งแรกแล้วมันไอตัวผู้มันหายไป เจอแต่ดาวเรือง อันนี้มาครบสองตัวเลย ไป หากางที่นอนก่อนนะครับเนี่ยอาจจะต้องนอน ในกระต๊อบนะครับวันนี้ผมเอาเปมา ครับ โอเคครับเดี๋ยวไปกินข้าวก่อนครับ
หลังจากกินข้าวแล้วนะครับ ผมก็อาบน้ำแล้วก็กางเปลนะครับ เตรียมตัวเข้านอนนะครับ ตอนนี้ผมก็อยู่ในเปลเรียบร้อยแล้ว เป็นเปลกันยุงนะครับ ผมมีมุ้งครอบอีกทีหนึ่ง ซึ่งก็สะดวกสบายนะครับในการเข้าแคมป์นะครับ ราคาก็ไม่แพงนะครับผม วันนี้ผมก็ขอตัวนอนพักผ่อนกันนะครับ แล้วก็พบกันอีกทีในตอนเช้านะครับผม ฝันดีราตรีสวัสดิ์ครับ
พอดีเช้านี้ฝนตกพรำนะครับ แล้วก็มีลม หมอกก็เลยไปหมดเลยครับ ถ้าไม่มีลมมันจะมีหมอกนะฮะ ช่วงประมาณ ตี 5กว่าๆมันมีลมมาครับ แล้วก็ฝนตกพรำก็เลยหมอกไปเกลี้ยงเลย เอาบรรยากาศมาฝาก ยามเช้า ที่กาญจนบุรีนะครับ ไร่พี่ก้า บ้านไร่พี่ก้าฮะ ดาวเรืองจะไปแย่งไปบาวกินนะเดินไป
พอแล้วลูก
กินอาหารเช้าครับ <laughs> ดาวเรืองมันมีลูกนะครับเนี่ยแต่ไม่รู้มันเอาลูกไปไว้ไหนนะครับเนี่ย คาบไปไว้ไหนก็ไม่รู้ ตอนเช้า ฝนตกพรำๆทั้งคืนครับ บรรยากาศก็เลยสดชื่นเลยเช้านี้ บรรยากาศโดยรอบ
ต้นไม้พอมันได้น้ำได้ฝนแบบฝนชะมาเนี่ยโห
ใช่ครับ
มันฟื้นเลย
สีเขียวสดชื่นเลยครับเนี่ย มีเจ้าบ่าวครับเจ้าบ่าว ยังไม่คุ้นกัน <laughs> เห่าทั้งคืน กินเลยกินเลย กินไปมองไปไอ้นี่ใครวะ กินแบบระแวงระแวงไปดีกว่า เดี๋ยวมันแง้มเอา
เช้านี้นะครับพี่ก้าจะขับรถพาไปตรงเขาพ่อปู่นะครับผมซึ่งอยู่ตรงด้านหน้านะครับที่เราเห็นเนี่ยนะฮะซึ่งเป็นสถานที่ปฏิบัติธรรมอยู่บนเขานะครับจะเป็นสำนักสงฆ์นะฮะซึ่งบรรยากาศจะดีมากเลยนะครับก้าบอกว่าหลังจากฝนตกเนี่ยถ้าไม่มีลมอย่างที่ผมบอกมันก็จะมีวิวหมอกสวยๆนะครับให้เราได้เห็นบรรยากาศก็จะสีเขียวสดชื่นนะครับอากาศดีนะครับ
ตรงนี้วิวสวย เห็นทั้งทิวเขาสวยเลยตรงนั้นมีหมอกด้วย
ใช่ นะ
เออ
ว่าสวยไหม
สวยมากเลยตรงนี้
สวยไหม อ่า เคยมาเหมือนกันนะ
อืม
น่าจะได้แค่นี้แหละ
อ๋อ เข้าไปข้างในมันเป็นพระพุทธรูปหรือว่ามีอะไรบ้างไม่มีอ่ะลองขึ้นไปดูไหมครับ <laughs> ลองเข้าไปดูนะครับท่านผู้ชม โอ้ อ๋อมีพระพุทธรูป หลวงพ่อฤาษี มันเป็นวัดป่านะครับเนาะ อืม อึ๊บ มาเพียบ โอ้โห เขาปิดด้วยนะไม่มีคนอยู่ฮะ นี่ประตูปิดหมดเลยอ่ะ
ไปดีกว่า ควรดีกว่า
อืม ตรงนั้นก็ปิดหมดเลย ไปดีกว่าเรา
อ๋อ สวยอยู่ครับ เห็นทิวเขาสวยมาก มาดูพี่ก้า ฉีดยากันแมลงนะครับอันนี้ เราฉีดไว้กันแมลงหลังจากเรากลับไปแล้วนะครับ จะมีแมลงบินมา เยอะแยะเลยนะเนี่ย แยะเลยแมลง ที่เอาเจ้าศักดิ์ไปเทสมานะครับ ขี่ลุยน้ำลุยโคลนนะฮะแล้วก็ ไปทางลูกรังนะครับแล้วก็ขึ้นเนินหน่อยๆก็พอได้อยู่ครับ แต่เบาะต้องเปลี่ยน เบาะมันนั่งนานๆแล้วมันจะปวดนะฮะต้อง ทำเป็นฟองน้ำขั้นขึ้นมา เพื่อรองรับ ไม่ให้มันปวดเวลาเรานั่งนานๆ ตรงบางคนหน้าก็ต้องเปลี่ยนใหม่ฮะเพราะว่ามันติดฮะ เวลาเราวิ่งลุยน้ำลุยโคลนเนี่ยหินกระเด็น ติดตรงบางโคลน ตลอดทางเลยครับ ต้องยกสูงหน่อย ตรงห้องเครื่องนี่ก็ต้องใส่กาด กันเครื่องตรงนี้นะฮะกันล้มด้วย ไม่งั้นเดี๋ยวว่าเราลงหลุมนี่กระแทกไปตรงนี้แตกนะครับเนี่ย ท่อแตกอีกหลายอย่างเลย <laughs> โอ้โห ประมาณนี้ครับเทสเช้านี้ เดี๋ยวเราต้องปิดรั้วก่อนเนาะ ชึบชึบ มาบ้านดีนะ ไปแล้วนะเจ้าบ่าว เฮ้ยอะไรเนี่ยอะไรดาวเรือง อ่า <laughs> อันนี้มันลงไปได้ป่ะพี่
อะไรคะ
มันลงไปข้างล่างได้ป่ะครับ
โน้ทางยุ่งนะ
อ๋อตรงนู้นเหรอครับอ๋อ
จ้ะ ทางขึ้น
อ๋อครับผม เออ แต่ตอนมาคราวที่แล้วเราไม่มันมีอยู่แล้วไหม
ไม่ มาไปทางโน้น
อ๋อคนละทางกันเนาะเออนี่สวยดี
อันนี้เขาคีรี
อ๋อ พี่ รบกวนถ่ายรูปให้หน่อยดิครับ <laughs> เออ เราไม่ได้เอาขาตั้งมา <laughs> รบกวนถ่ายรูปหน่อยพี่ <laughs> ของครับ นี่ สองคนครับผมเอาตรงกลางนะพี่ครับ นี่ครับ ขอบคุณครับ ขอบคุณมากครับ นี่มาตรงนี้นะครับรอยพระพุทธบาทเขาดีสลัก ว้าว ใช้ได้เลยครับ <laughs> ใช้ได้ใช้ได้ test นิดหน่อย ใช่ครับวิวสวยเลย นี่น่าจะบินโดรนได้เนาะ
ไม่แน่
ตอนนี้เรามาถึงวัดเขาดีสลักแล้วครับ มีลิงตัวน้อยๆด้วยนะท่านผู้ชม ตรงนู้นนะครับเนาะ
มีของอะไรมีค่าไหม
เราต้องเอาถือไปด้วยมั้งเนี่ยไม่งั้นเดี๋ยวลิงมันเลื้อนะ
ใช่
ตรงนั้นเป็นรอยพระพุทธบาทนะครับเนี่ย ลิงวิ่งแบบว่า พลุกพล่านนิดหน่อย ให้พอได้ เป็นธรรมชาติ นี่ครับทางขึ้นนะครับ ก็เดินพอได้เหงื่อนิดหน่อยครับท่านผู้ชม โอ้โหบรรยากาศดีมากเลยครับร่มรื่น
นะร่มรื่น
ต้นไม้เขียวขจีเลยครับ
ฝนเพิ่งตกไปเมื่อคืนด้วย
เราก็ขี่ขึ้นมาเมื่อกี้ได้เทสรถนิดหน่อยครับท่านผู้ชม ทางก็ขึ้นมาง่ายๆครับเป็นทางแบบลาดยาง ขับสบายๆเนาะ
มีคนมาเรื่อยๆ มีคนมาเที่ยวเรื่อยๆ
เพราะว่าวิวสวยครับตรงนี้ นี่พี่ก้าพามานะครับเนี่ย เมื่อกี้ไปตรงที่เป็นวัดด้านล่าง
อันนั้นเป็นวัด อันนั้นวัดข้างหน้าด้านล่าง
แต่ตรงนี้เนี่ยคือเป็นที่สักการะรอยพระพุทธบาท
ไม่แน่ใจว่าใช่ไหม
ด้านบนมีพระพุทธรูปเหมือนเป็น องค์ใหญ่อยู่นะครับก็แต่ไม่ใหญ่มาก ตรงพระพุทธบาทน่าจะอยู่ตรงด้านล่างเมื่อกี้นี้ที่ผมชี้ให้ดูนะครับ เป็นอีกที่หนึ่งเดี๋ยวเรา ค่อยลงไปสักการะอีกที นี่ก็ได้เหงื่อเหมือนกันครับเนี่ย เริ่มหายใจติดขัด <laughs> ไม่ได้ออกกำลังกาย <laughs> รอบๆเป็น ธรรมชาติแล้วก็เป็น
ตัวอะไร
นี่ครับธรรมชาติมากท่านผู้ชมมีแมลงด้วยนี่
คือ อะไรอ่ะ
อ๋อ แล้วมีขึ้นอีกเหรอเอาแล้วขาสั่นแน่งานนี้
มันขึ้นไปอีกเลย
<laughs> ไหวไหมพี่ก้า
อ้าวเลย
อันนี้แค่ด่านแรกนะครับท่านผู้ชม โอ้โห มีจุดแวะพักได้ อ๋อด้านหลังเป็นพระสังฆจายนะครับ ด้านหน้าเป็นพระพุทธรูป นั่งพักแป๊บนึง ได้หอบนิดนึง
หนึ่งหอบหนึ่งหอบ
<laughs> นี่ครับทางเดินขึ้นต่อไปอีกนิดนึงหรือเปล่าไม่รู้ <laughs> พี่ก้าพามาเชือดแล้วครับงานนี้
มากับผมไม่เคยได้สบาย
<laughs> เหมือนมาผจญภัยครับเนี่ย
มาทุกที่ต้องเข้าป่าทุกที่
ต้องเข้าป่า สายป่าเนี่ยพวกเราเนี่ย กราบนมัสการ พระบรมสารีริกธาตุนะครับ <laughs> พอได้อยู่พอได้อยู่ นี่เราจะไป ภูกระดึงนี้เราต้องฟิตกว่านี้นะเนี่ย
โอ้ กิโลเลยนะ
รูปหล่อรูปหล่อโอ้นี่ไงฝูงมันอยู่นี่ พี่จ๋อพี่จ๋อ เฮ้ยโอ้โหซอยใหญ่เลยพี่ก้านู่น สัตว์เด็ดคนดัง ซอยยิกยิก นี่ฝูงลิงนะเนี่ยโอ้โห นี่จ่าฝูงอยู่นู่น ตรงนี้เป็นที่สักการะรอยพระพุทธบาทนะครับ แล้วก็เป็นที่กราบไหว้ ตรง สิ่งศักดิ์สิทธิ์นะครับผมที่วัดเขาดีสลัก อันนี้เป็นอีกจุดหนึ่งนะครับ วิวสวย อันนี้เขา จัดสวนสวยงามครับ ไปดูรอบๆกันครับ
เดี๋ยวต้องแยกกันแล้วนะครับ
ไปพักผ่อนกันไป
ครับผมแล้วทริปหน้าเราเจอกันใหม่ครับพี่ก้าขอบคุณมากทริปนี้เดี๋ยวเราไปได้ไปเที่ยวคดเขาดีสลักนะแล้วก็ได้ไป test รถกันด้วย <laughs> โอเคครับขอบคุณมาก
ไปพักผ่อน
แล้วเจอกันใหม่ทริปหน้าครับ โอเคครับสวัสดีครับบ๊ายบายสวัสดีครับ
ขอขอบคุณทุกท่านนะครับ ที่ติดตามรับชมจนมาถึงช่วงสุดท้ายนี้นะครับผมฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องเราทำคลิปดีๆต่อไปนะครับแล้วพบกันใหม่ในครั้งหน้านะครับสวัสดีครับ